สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมหอมแดงและเพื่อนๆยังไงเล่า ขณะนี้เพื่อนๆกำลังจะรับชมรายการของ Guardian TV ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้วยนะครับ ไปสนุกกันได้เลย สวัสดีทุกท่านนะฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจ game แท้ game ดี game ดังราคาถูกนะ ก็ไปได้ที่ Dshop Gamestore TH
Going around like bum bum bum.
ถ้าสนใจแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์แฟนเพจกันด้วยนะ เว็บเขาก็มีนะจ๊ะ เชื่อใจได้ส่งดีส่งไวนะ ส่งถึงมือท่านแน่นอนนะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะ อ่ะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับลูกเด็กเล็กแดงญาติผู้ใหญ่นะครับ แล้วก็กราบสวัสดีพ่อแม่หลายๆคนที่นั่งดูลูกท่าน ดูรายการนี้อยู่ด้วยนะครับก็ น้องๆหลายคนนะบอกว่าพ่อแม่นั่งดูอยู่ด้วยเขาสนุกมากขอบคุณนะครับ ท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ดูรายการผมก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะจะจุ๊บๆรู้เลยนะ <laughs> นะครับ ต่อมาเรามาอยู่ใน game Papo & Yo นะครับสำหรับกับผมก็คือนาย guardian นะครับ หรือว่าเรียกผมว่าไมค์ก็ได้นะ ถ้าเรียกชื่อเล่นก็ได้นะครับแบบ ไอ้เชี่ยก็พูดอะไรเยอะแยะเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ ข้างในนะครับ ข้างในตรงนั้นมีที่ใส่กบนะฮะ ผมว่ามันต้องใช่นะครับ มันต้องโดนนะครับ น้องกบแบกเข้ามา พาดบ่าอย่างฟินหน้าตา <laughs> ใช้ได้นะครับฮัลโหล ฮัลโหล frog โอเค เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย มีข้างบนด้วยวะ มันต้องมี something everything แน่นอนนะครับ ตอนนี้กูลงแล้วแบบ ถ้าลงตอนนี้มันจะทันไหมกลัว มันไปแล้ว มานี่ เชี่ยมาแล้ว ยิง เออเจ้าฮะ เยิบหนึ่งสองปิ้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 งเยิบประตูเปิด เยี่ยม กูเข้าก่อนละ เอาจะอะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย ที่ไหนวะกำเอาไอ้เหี้ย เอา เดี๋ยวก่อน อ๋อมาอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ ก็เหมือนกับล่อใช่ไหมอ๋อโอเคนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ย มันเป็นการหลอกล่อ ที่ดีเยี่ยมเลยครับ เรา ครับต้องจับกบนะฮะ แล้วก็ ล่อให้มันเข้ามาใกล้ใกล้ๆนะครับ แล้วก็เข้าประตูไปนะฮะ นั่นไงมาแล้วมาแล้วชิบหายแล้ว
User joined your channel.
มาแล้ว
User left your channel.
ใครจอยมาไว้สัตว์ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวกูจะไปเตะตูด เดี๋ยวก่อนอ้าวเหี้ยปั๊บปั๊บปั๊บ ฮัลโหลชิบหายกรรมของกู กรรมของกู กูไปแล้วใจเย็น เชื่อ กรรมของกูแท้ๆนะครับ มันไม่ทันอ่ะมัน เร็วเกินไปเอาไปแดก จบไป กินไปมะพร้าวเน่า กินแล้วปี๊ดปี๊ดปี๊ดดิครับจอนจอนจอนเป็นไงบ้าง โอเคจอน Goodbye my friend Come on ออกมาสิกบ กบ กบ อับอับ อับอับโอเค อ๋อฮะ ฮัลโหล ฮัลโหลจอนมานี่ ชิบหายใกล้ละ เดี๋ยวมันพุ่งกูไปก่อนละ แวบก่อนละ โอเค เชยไม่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  ใจเย็นแดกออกไป เอากำก็แดกได้นี่ โอ้มีเลอด้วย ผมก็เลอได้นะ มึงเลอได้กูก็เลอได้นะครับอาจจะ กำไปไหนแล้ววะฮัลโหล เฮ้ยเสียงอะไร นั่นนี่ นี่มันกล่องไม่ใช่กล่องใบเหรอวะเอาหลับซะงั้น วิ่งมาแต่หัววันแล้วก็หลับแม่งเบยนะ แล้วก็แล้วนี่มันคืออะไรโอ้กูเห็นมะพร้าวเน่าอีกแล้วมะพร้าวเน่าอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมนะฮะมันต้องมี จิตวิทยากบแน่นอนครับ แต่ผมสงสัยไหมผมทำอะไรเนี่ย เฮ้ย อีสมเจต ฮัลโหลสมเจตกำ ไปไหนอะ สวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีสวัสดียางด้วยนะครับสวัสดีกิ่งไม้สวัสดีแพสวัสดีน้ำ สวัสดีสมเจต มาเยิบกันไหมเอาจะกำ มึงหลอกได้อังกัว มึงหลอกได้อังกัว เดี๋ยวได้กระจายความดำเข้าสู่ร่างกายแล้วก่อน มีการจุบด้วยแสดงว่าหลงรักเราใช่ หลงรักผมใช่ <laughs> หลงรักควายโก้ก็ไม่บอกนะครับเอากำอีกสมเจต มึงย้ายบ้านกันงี้เลยนะครับ
Kiko,
ค
aneo senpata,
วิโก้นะครับ use my centipede
papo eta iki.
เฮียกูอ่าน <laughs> ไม่ทัน มันบอกให้ใช้ไอเนี่ย ความจริงมันชื่อ Quico นะแต่เราเรียกควายโก้มาตั้งนานแล้วก็เรียกมันต่อไปแล้วกันว่าควายโก้นะฮะ น้อง Quico ไหนๆก็ไหนๆละ เรียกมันตั้งแต่ part 6แล้วกันน้อง Quico นะฮะ Quico กับสมเจตนะอาจจะได้กันก็ได้นะมีการหลอกแต่อ่างนะครับจุ๊บน้อง Quico ไปนิดนึงนะฮะนิดนึงเลยทีเดียว ตอนนี้เราก็เหมือนกับว่าไม่ดูสัญลักษณ์มันเป็น puzzle อะไรวะตอนนี้ งงมาก puzzle อันนี้เกี่ยวกับ ตัวนี้ นะครับตัวสัตว์ประหลาดนั่นเองนะ ซึ่งมันเชื่อมกันโอ้โหงง เอามึนละกู โอ้กรรม อาการหนักเลย นะฮะ ทำไมครับแล้วยังไงครับ ให้ผมทำไงครับสมเจตครับ หาแล้วสมเจตเอากรรมหายแล้ว ชัวร์ครับกบนะครับ ต้องจับกบอีกแล้วใช่ไหม มานี่ กบ กบโอเค มันใช่ใช่ไหม ก่อนจะจับกบนะเราควรต้องไอ้นี่ก่อน วางจงโดด จงโดดขึ้นกบ เอานิ่งเลยนิ่งเลยนะครับจับมาแล้วนิ่งเลย ขอคุมหน่อย Do you find yourself stuck? Maybe a fat belly could help. ไอ้อ้วนเนี่ย ทำไมอะ เกี่ยวกับฟันเฟือง ท้องสัตว์ประหลาด เอาใส่ลักให้มันตรงกันว่างั้นนะครับ Monster Bed will move มันจะหมุนไปทางที่ถูกต้อง อาจจะ กำมึนเลย สรุปก็คือต้องเอาสัญลักษณ์ให้มันเป๊ะกันนะฮะแล้วก็กบ กบเอ๋ยกบ ฮัลโหล กำ แม่งลุกทันทีทันใด ขอยืนนี่ก่อนเลย เอ้ยกำเชียว กำ ตกใจหมดเลย มึงวิ่งไม่ได้ อาจจะ เดี๋ยวก่อน เอาไปนู้น ลองแดกสิอร่อยไหม แล้วฉันต้องทำอย่างไร อ้อกำ บานละกูบานละกูบานละกูอุ้ย เชี่ย อ๋อไม่เกี่ยวกัน ตรงนี้ถ้ามันกินกบมันก็จะโผล่ขึ้นมาให้ไปเก็บมะพร้าวข้างบน ซึ่งมันก็ไม่ได้มีความหมายอะไร อ๋อฮะ นี่ไงมันมีความหมายตรงนี้แหละ นะครับกดฟันเฟืองไปนะฮะ บ้านอาจจะโอ้โห ถ้าจะกระจายกันอย่างนี้นะครับมันก็จะอลังการเกินไปนะฮะ มันก็จะดูแบบโอ้โหบ้านถ้าคนอยู่ในบ้านนี่ตัวเป็นท่อนๆแล้วนะฮะ อันนี้ก็ สัญลักษณ์ให้ตรงกันและสัญลักษณ์แม่ง อ๋อ อ๋อไม่รู้ เลย ขอดูอีกที โอเค โอเค โอเคบานกูงงละ อันนี้ก็นั่นไงมีข้างบนอีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งไปยังไงก็ไม่รู้นะ น่าจะต้องเปิดให้หมดก่อนนะฮะ อาจจะ ฮัลโหล กำ อ๋อ อ่ะฮะ โอเค เชิบ ดึงนี่ครับ เอ้าโอ้โห นี่มัน นอนน้อย ฮัลโหลฮัลโหลแผล มันคือเตียงนอนใช่ไหมสวัสดีเตียงนอนนะครับทำไมขาเยอะจุงยังกระตะขาบตัวบานนะฮะเหมือนตะขาบที่เป็น ถูกทับเป็นกล้วยทับนะฮะ แล้วไง กำ จันฉันจะไปยังไงต่อล่ะ ฮัลโหล มองหน้ากูหาอะไรอึ้ง มันไม่มีอะไรให้โดดใช่ไหม นั่นพระอาทิตย์นะเนี่ยทำไมมันสีแดงจุง นะฮะก็ต้อง ตรงนี้อีกนะ อันเนี้ย นี่ไงโดดได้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  โดดได้กำไม่ได้เหรอ มันได้ดิวะ อาชับ เอ้าเชี่ยแล้ว เอ้าไม่นะจัน ไม่นะทำไมโดดขึ้นไม่ได้ล่ะ โอเคมึน ก็คือต้องลากมาตรงนี้เลยนะแต่แบบ อ๋อรู้แล้วทำไมโดดขึ้นไม่ได้นะต้องลากมาตรงนี้ก่อนนะครับเอา monster มาตรงนี้นะแล้วก็กระโดดขึ้นพุงไปว่ากัน <coughs> ทีนี้ก็ต้องทำให้มาตรงนี้ก่อน ตรงนี้ด้วย เอามึนละ โอเค อ่ะฮะ หมุน ไม่ใช่หมุน หมุนเรียบร้อยนะฮะ อาจจะ นั่นมันอะไรนะงวงช้างกันหรือ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมคิดว่าผมต้องพลาดอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้ามันอยู่ตรงนี้อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่พลาดไม่พลาด โอเคมันต้องใช้หัวคิดนิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งเลยทีเดียวนะ มีตะขาบตัวแบนนะฮะกับแพตะขาบตัวแบนนะครับกับ monster ที่นอนอยู่ข้างบนกับ หงอนไก่ นะครับหงอนไก่ ทีนี้ก็ต้องเข็นไป หยุดดับอนาถ ทีนี้ก็ต้องหมุนมา มาตรงนี้นะฮะ สัญลักษณ์ อะไร โอ้โห น้ำ สัญลักษณ์มีหัวงอน สัญลักษณ์มีหัวงอนนะครับ มีหัวงอน โอเค มีหัวงอน จะไม่มีหัวงอน มีหัวงอน มีหัวงอน สัญลักษณ์มีหัวงอน อันนี้นะฮะ ฮัลโหล ใช่วะ อันนี้ปะวะ กูก็ไม่รู้ อันนี้แหละ น่าจะใช่ โอเค ไปดูต่อนะฮะ ว่าใช่ไหม ไม่ใช่เหรอวะ ก็ใช่ดิ ก็อ๋อ มันติดเหรอวะ มันติดน้ำมันเลยเข็นไม่ได้ปะ มั้ง ก็ควรจะไปตรงเซลัก ตรงนี้หัวงอน หัวงอน วงโค้ง หัวงอนวงโค้ง วงงวง <laughs> มันคืออะไรวะ หัวงอนวงโค้ง วงงวง หัวงอนวงโค้ง วงงวง นี่เปล่า ตรงนั้นยังไม่นั่นเลย น่าจะใช่นะ นี่ไง วีวีวี อ๋อ ถ้ามันมีวีวีวีเนี่ยมันคือใช่นะครับ ต้องมีเสียงวีวี วีวี ฮัลโหลวีวี นะครับ โอ้โห สวัสดี ยาวเหยียด แล้วตรงนั้นฉันว่ามันติดนะ แล้วมันจะเข็นไปได้ยังไง หรือว่าจะทะลุทุกทะลวงไปเลยทีเดียว อ๋อ ให้โดดนะครับ ฉันว่ามันไม่ใช่เหรอนาย ฮัลโหล โดด โอเค ไอ้อย่างนี้นี่เองนะ นี่ไงล่ะ กดปุ่มเตรียมดูบ้านกระจายเลยนะครับ เยิบ เปรี้ยง นี่กินผลปีศาจแยกร่างของบากี้ไปใช่ไหมบ้านเนี่ย มันก็ใช้ได้อยู่นะ โอเคฮะ ดันไป ตอนนี้เราต้องเข็นเจ้าสัตว์ประหลาดขี้เซานะ กินแล้วก็นอน ไม่มีชีวิตไม่มีอยู่แค่นี้จริงๆ กินแล้วนอนนะ ไปที่ไปหาไอ้สมเจตนะครับ ที่มันขโมยจุ๊บเรานะ ฮัลโหล มองหน้า หาอะไรเรา กดจึ๊บ นะฮะ บ้านอีกเช่นเคยนะครับ กระจาย จิบิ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  ใกล้ถึงละ เป้าหมายของเรานะฮะ พา monster ไปตรงนั้นนะครับ ประเด็นคือสัญลักษณ์อะไรวะ อ้าวกำเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ตรงนี้มีเส้นๆอะไรนะ ผมต้องสังเกตหน่อยแล้ววะ อันนี้เป็นม้ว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 นเหรอ ม้วนม้วนไม่รู้เว้ยเฮ้ย โอเคแล้วตรงนี้คืออะไรตรงนี้มันไม่มีทาง คือตรงนี้มันยังไม่ได้มาตรงเนี้ย อ่าฮะ ไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับเดินไปทั้งกล่องนี้แหละ ฮัลโหล box นะครับ สวัสดีกล่องนะครับอยู่บนหัวฉันเป็นไงบ้างนะฮะ ก็สบายดีนะ อ่าฮะ นี่ไง วีวีแล้วอ้าวกำสบายใจ ออกไปเลยเกะกะ โอเคไหนดูซิว่าวีวีเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ วีวีนะจะ ฮะ โอเควีวีนะฮะ รู้เลยนะครับผลักไป เยี่ยม มีการกระตุกขานี่เล็กเล็กน้อยนะฮะ <laughs> อี Quico เข็นไปได้ไงครับมันใหญ่มากเลยนะ ตอนนี้รู้สึกอยากแหยงสักแพรนี่มากเลย มันเหมือนเรากำลัง สัมผัสตะขาบอยู่นะครับ ฮัลโหล กูไปแล้วบาย โอ้โหถ้าจะโดดสูงอย่างนี้ เฮ้ยกูขึ้นมานี่เลยวะ แล้วผมขึ้นมาถึงนี่เลยเฮ้ย มันใช่ไหมเนี่ย ฮัลโหล <laughs> หน้ามึนมาก โอเคครับ แล้วไงต่อครับตรงนี้มีอะไรตรงนั้นมีสะพานนี่ขึ้นด้วยนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่าฮะ โอเคไปต่อเลยดีกว่านะฮะ ตรงนั้นมีเฟืองแน่นอนครับกดแล้วมันก็ จะ ปริ้งปริ้ง ชัวร์ หมุนหน้าตามตาเต็บ โอเคแล้วมันก็ลุกขึ้นมาเจอมะพร้าว มะพร้าวที่ไหนโอ้โหจมูกมึงไวมาก สวัสดีสมเจต
Oaraya onaka fie la daiki.
วิหารอยู่ไม่ไกลจากนี้หรอก
Tana o papo ninasien.
อย่าลืม monster ล่ะให้มันตามมาด้วย ฉันไปละสมเจต นางสมเจต นางเกรียนแตก อาจจะ โอ้ยเยอะโอ้โห
Sesedo la Kiko.
ทางนี้ Quico มึงไม่บอกกูเลยมึงบอกมาแค่ว่าทางนี้นะครับไม่ได้พูดอะไรอีกเลย นี่มันต้องให้ลูล่ามาเปิดนะ โอ้มาอีกแล้วว่ามะพร้าวเน่า ถ้ามันมีมะพร้าวเน่าเนี่ยแสดงว่ามัน งึมๆนะครับ เขาเรียกว่ามันเป็นภาระนะครับภาระที่เราต้องไขกุญแจนะครับต้อง หมุนเลยทีเดียวนะ กำเราจะ หาแล้ว เชี่ยกบ ใจเย็นใจเย็นมึงมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน ชิบหายละ กูแบกกบวิ่งก่อน ชิบหาย ขึ้นละ โอเคฮะ อ๋อต้องกระโดดไปตามทางไอ้ฟักแล้ว อยู่นี่ อย่าขยับ เข้าใจป่ะ อย่าขยับ โอเค you know โอเครู้เรื่องรู้เลยนะรู้เรื่องเลยไปแล้ว เดี๋ยวแม่งมีอีกตัว หมุนนี่ครับ ก่อนไอ้กบ มึงลงมามึงลงมา จับ รู้เลยว่าเป็นยังไง ฮัลโหล กำ อยู่นี่ เป็นเพื่อนมันนะครับ อยู่เนี่ยในดีนะฮะ เจมกับเบิร์ดนะครับอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนนะคุณเจมกับคุณเบิร์ดนะ อย่าซนนะครับ เดี๋ยวจะพา คุณเคียวมาร่วมคุยด้วยนะสามพี่น้องกบนะครับ ใจเย็นๆนะรู้เลย หมุนนี่ครับ อยู่ตรงนั้นแหละ มึงลงมามึงลงมา ไอ้เคียวอย่างนี้ นะครับพาเคียวมาแล้วนะฮะ โอเค แม่เคียวดกแดกดกแดกดกแดก เกาะสันแน่นเลย ใจเย็นๆ โอเคจ้า อยู่ตรงนี้ไก่ไม่ใช่ไก่เคียวเบิร์ดเจมนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ คุณคิโทชันนะครับคุณสกิตนะฮะแล้วก็คุณเคียวออนฮารุฮินะครับฮารุฮิ นะครับ โอเคแล้วไงต่อเรามาถึงนี่แล้ว แสดงว่าเราต้องไปล่อนะครับแล้วก็เปิดทางข้างในก่อนนะฮะ โอ้ อะไรวะนั่น จะ นั่นมัน วิหารเหรอ แล้วไอ้ลอยๆนั่นมันคืออะไรวะ กรรม เอากรรมเลย <coughs> ไม่รู้เดินมาเดินไปก่อนแล้วกัน โอเคต่อไปเราจะต้องเจออะไรอีกนะ มีมะพร้าวไอ้ monster เต็มหมดเลย monster ชอบกินมะพร้าวนะ มันจะสมเจต ลูล่า ลูล่า อ้อนวอน ให้ลูล่าฟื้นขึ้นมา เฮ้ย ขี้กากขึ้น กำ ฮะ ฮัลโหล Quico ไม่นะ ฮะ ทำไมขี้กากขึ้นตัวฉันล่ะฉันว่าฉันอาบน้ำมันนะ
Kiko. Osom zeadinama.
Quico พวกเราเป็นหนึ่งเดียวกันหรือเปล่า ฮะ สวัสดี เริ่มมีวงแหวน เซเลอร์มูนขึ้นมานะครับลอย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 ปิ๊งปิ๊งปิ๊งนะฮะ
Papa ona lula. Se vodiase tano papo.
เพื่อช่วยลูล่าคุณต้อง
Abaliesa
วางกับดัก monster
sau varia.
squeeze out his anger
Dado qui, Kiko.
ระวังนะ Quico ฮะกำ เอา ชิบหายแล้วกลายเป็น Quico เวอร์ชัน ฮะ กลายเป็น Quico เวอร์ชัน นัก ยังก็โครงกระดูกนะครับมันคือโครงกระดูกเดินได้ใช่ไหม ช่างมันนะฮะแต่เราต้องทำยังไงกับ monster ต่อนะครับ ต้องล้อมาทางนี้หรือเปล่า ไม่รู้นะ ทางนี้ชัวร์นะคือต้องล่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะ โอเคนะรู้เลยนะว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคท่านผู้ชมนะครับไปพบกันใหม่ part หน้าเลยกันนะสำหรับเอา monster หายไปไหนวะนะเฮ้ย ฮัลโหล กำอยู่นู่นนะฮะพบกันใหม่ part หน้ากับ monster จอมตะกานะแล้วก็เราจะล่อไปไหนนะจะล่อไปเพื่ออะไรล่อไปทำไมแล้ว Quico ขี้กากขึ้นซะแล้วนะแล้วเจอกัน part หน้านะจ๊ะจุ๊บจุ๊บบานบายเบียบ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian TV มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่ More video ตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian TV ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า More video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอคุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ Channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย